สวัสดีนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวกันก่อนเลยนะครับ ชื่อสุมิตรบุญชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อโอ หลายคนอาจจะเรียกติดกันว่าคุณโอสุมิตรนะครับ ปัจจุบันผมก็เป็นนักธุรกิจของบริษัท อีดีม กรุ๊ป นะครับ อยู่ตำแหน่ง Ambassador ของบริษัทนะครับ ตำแหน่งนี้ตามตำแหน่งจริงๆก็จะมีรายได้ทั้งหมด สิบ ล้านบาทนะครับ แต่ว่าด้วยการขึ้นตำแหน่งของบริษัท อีดีม กรุ๊ป เนี่ยเขาก็ไม่ได้เอารายได้ทั้งหมดมารวมกัน ก็จะมีรายได้แค่สองช่องทางเท่านั้นนะครับ รวมๆแล้วผมเองก็มีรายได้ที่รับมาจากธุรกิจอินดีมจริงๆเนี่ยร่วมๆสามสิบล้านนะครับ เนื่องจากผมมีด้วยกันหลายรหัสเนาะ ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ตกลงก่อนที่จะได้ สามสิบ ล้านเนี่ย มันจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะขึ้นมาถึงระดับนี้นะครับ หลายคนอาจจะคิด โอ้โห แบบไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ขอแค่ปลดหนี้ก็พอ ใช่ครับ พี่เองอาจจะคิดเหมือนผมในวันที่ผมเข้ามาครั้งแรกครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าการที่เราจะเข้ามาในธุรกิจอินดีมเนี่ย ก็จะต้องมีผู้มอบโอกาสให้กับเรา หรือเรียกง่ายๆตามภาษาก็คือบุคคลที่ทำให้เรารู้จักอินดีมครับ แต่ส่วนการที่เราจะเข้ามาไม่เข้ามาเนี่ย อันนี้อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะให้โอกาสตัวเองไหม ผู้แนะนำของผมก็คือพี่ยศจันทนเสวีครับ ผมจำได้วันที่พี่ยศมาเล่าเรื่องราวอินดีมให้ผมฟัง ผมไปรู้จักบริษัทอินดีมครับ แต่พี่ยศบอกว่าบริษัทอินดีมกรุ๊ปเนี่ย มีประธานชื่อว่าคุณก้องอัครรัตน์นิติพล หรือที่เรารู้จักกันก็คือพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านครับ เป็นข้อมูลเดียวและก็ไม่มีข้อมูลอื่นอีกเลยครับ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นบริษัทกำลังจะเริ่มเปิดใหม่ ด้วยตัวผมเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องราวของหนี้สินครับ ก็มีหนี้บ้านหนี้รถอยู่ คือผมต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเดือนละ สองหมื่น แต่รายได้ที่ผมได้รับมาเนี่ยมันไม่พอครับ ไม่รวมรวมแล้วเนี่ยคือติดลบแน่นอน ปัญหาคือผมนั่งคิดในใจว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้อีกต่ออีกสามปีบ้านผมกับรถต้องโดนยึดแน่นอน ข้อมูลเดียวเองบอกว่าบริษัทอินดีมกรุ๊ปมีคุณก้องเป็นประธาน ผมตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจอินดีมกรุ๊ปทันทีครับ ไม่คิดอะไรเยอะเลยนะครับ ทำไมคุณโอถึงมั่นใจกับคุณก้องมาก คือหนึ่งพี่ก้องเป็นบุคคลที่มีตัวตนหน้าจอทีวีครับ สองผมรู้จักพี่ก้องนะ ผมดูรายการอายุน้อยร้อยล้าน ผมผมรู้ว่าพี่ก้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีมาก และผมก็เชื่อว่าพี่ก้องจะนำพาธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมเนี่ยเติบโตในอนาคตได้ แต่นั้นก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ก็เลยเข้ามาเลย รับโอกาสทันที ฉะนั้นหลายคนวันนี้เนี่ยเข้ามาดูเรื่องราวอินดีมแล้วเนี่ยบางคนยังลังเลอยู่นะ ทั้งทั้งที่ปี สองพันหกสิบห้า มีข้อมูลเยอะแยะมากมายที่จะทำให้ท่านได้มั่นใจกับธุรกิจนี้ว่าดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวของพี่ก้องเองที่เป็นประธานบริษัทไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของตัวสินค้าที่มีเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะมีโครงการธุรกิจ นวัตกรรมใหม่ๆที่อินดีมนำเข้ามาเสริมการขายให้กับพี่ๆทุกคน รวมถึงการออกรายการทีวีและอายุที่บริษัทอินดีมเปิดดำเนินกิจการมาทั้งหมด สี่ ปีเข้าปีที่ห้า ผมว่าเยอะกว่าผมมากเลยนะจริงๆก็ไม่คงไม่ต้องคิดว่ามันดีไหมและสิ่งที่สำคัญ มีคนสำเร็จแต่วันที่ผมเข้ามายังไม่มีใครสำเร็จเลยนะ แต่ผมก็มีความเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายอ่ะถ้าเราทำจริงมันก็ต้องได้จริงอยู่แล้วแต่วันนี้พี่ๆมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมายเลยครับ ในธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปมีคนสำเร็จเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ได้มีแต่ผมคนเดียวเลยนะครับ คนที่ได้หลักแสนเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเยอะ หลักล้านก็เยอะหลักหลายล้านล้านก็เยอะ แล้วทำไมมันถึงจะไม่เป็นเราล่ะครับ ทีนี้มาดูองค์ประกอบกันดีกว่าเพื่อเกิดความมั่นใจเนาะ ผมเองไปเจอบทความบทความหนึ่งในตัวของพี่ก้องครับ พี่ก้องเองเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องการทำธุรกิจมายาวนานมากเลยนะครับ แล้วท่านเองก็ได้สรุปเป็นหัวข้อไว้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ หัวข้อนะครับลองมาดูกันเนาะเพื่อให้เกิดความมั่นใจกับประธานของเราว่าท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดีขนาดไหนนะครับ พี่ก้องบอกว่า ประสบการณ์นะครับที่อยู่ในแวดวงธุรกิจมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับของคุณก้องอัครรัตน์นิติพล ซี อี โอ บริษัทมัชรูมกรุ๊ปเจ้าของเพจและพิธีกรรายการอายุน้อยร้อยล้าน ได้พบกับเรื่องราวที่ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตมากมายวันนี้ได้นำเอาสรุป ได้สรุปมา ยี่สิบ บทเรียนนะครับและข้อคิดที่ได้จากการธุรกิจของคุณก้องมาฝาก ก็มาจากเพจรายการอายุน้อยร้อยล้านนั่นเองนะครับต้องขออนุญาตด้วยนะครับอ่ะเรามาดูกันพี่ก้องบอกว่านะครับ ทำในสิ่งที่รักเป็นเรื่องหนึ่ง การทำธุรกิจเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะทำธุรกิจต้องมีรายได้ก็จริงนะครับ ถ้าวันนี้เราเอาเรื่องความรักความชอบไม่ชอบว่าเราจะชอบธุรกิจนี้ไม่ชอบธุรกิจนี้ บางครั้งเราอาจจะทำธุรกิจที่เราชอบหรืองานที่เราชอบแต่มันกลับไม่มีรายได้อันนี้มันก็ทุกข์หนักเหมือนกันนะ ดังนั้นสิ่งนี้ถูกต้องเลยการทำธุรกิจก็คงต้องมีรายได้นะครับหลักๆเลยเหตุผลเป็นหลักไม่เกี่ยวกับอารมณ์นะครับ ข้อนี้ก็โอเคมากเลยนะ ข้อต่อมาพี่ก้องบอกว่ารายได้ไม่สำคัญเท่ารายเหลือจริงครับ คุณทำธุรกิจคุณอาจจะขายของดีมากแต่สุดท้ายคุณไม่มีไม่มีเงินเหลือเหมือนผมไงผมทำงานกิจการผมดีผมมีลูกค้ามาเยอะแทบจะไม่ได้นอนแต่สุดท้ายรายเหลือผมไม่มีผมก็ต้องดิ้นรนต่อนั่นแปลว่าเครื่องมือที่ผมทำเนี่ย มันยังไม่โดนครับ ข้อต่อมาพี่ก้องบอกว่าทำธุรกิจที่ดีต้องมีกำไร มาจากความสามารถในการบริหารต้นทุน ก็แปลว่าต้นทุนก็ถือว่าเมื่อเราลงทุนอะไรแล้วก็คงจะต้องได้กำไรให้ได้นะครับ ก็คือบริหารกิจการของเรานั่นแหละนะครับ คือเราต้องเข้าใจนะครับ ต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าจะต้องทำธุรกิจอย่างไรให้เก่ง กว่าคนอื่นและถูกใจลูกค้าของเราได้ อันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะเข้าใจตามบทนี้เนาะ กระแสเงินสดสำคัญมาก อันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ก็รู้ว่าเงินสำคัญอยู่แล้วนะครับ ก็ไปเอาง่ายๆก็แปลว่าอาจจะต้องมีเงินหมุนเวียนในธุรกิจที่ดีนะครับ ข้อต่อมาเนี่ยธุรกิจที่รวยไม่ได้รวยจากทำธุรกิจแต่รวยจากมูลค่าทางธุรกิจก็แปลว่ามูลค่ามันจะเพิ่มขึ้น ผมยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนอินดีมครับ ตอนนี้มูลค่าของทางอินดีมเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น เริ่มมีนวัตกรรมใหม่ๆ มีมูลค่าของฐานธุรกิจดีขึ้น มีสมาชิกมากขึ้นนะครับ ข้อต่อมาเขาบอกวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญ สมองอันฉับพลันไม่เท่าวินัยที่ยาวนาน ก็แปลว่าการทำอะไรเริ่มต้นมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ ก็ต้องอดทนเหมือนการออกกำลังกายนะครับ ฉะนั้นการทำธุรกิจทุกอย่างไม่ว่าจะทำธุรกิจอินดีมอย่างผมทำเนี่ย ก็คงจะต้องมีวินัยของตัวเองเป็นหลักเลย เพราะอาชีพของผมเนี่ยไม่ได้มีลูกจ้างแล้วก็นายจ้างนะครับ เราเป็นลูกจ้างและนายจ้างของตัวเราเองนะครับ ข้อต่อมาพี่ก้องบอกว่าลงทุนกับอุปกรณ์ในการทำงาน จะทำให้เราอยากทำงานมากขึ้น แล้วงานที่ดีก็จะตามมา อันนี้ถูกต้อง ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างงานผมมันเป็นการประชาสัมพันธ์นะเนาะ ผมซื้อผมซื้อขาตั้งกล้องมากับไมค์มาเนี่ย เราซื้อมาแล้วเราต้องไลฟ์ แต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่อาจจะอยากไลฟ์ แล้วคุณไม่ลงทุนคุณก็อาจจะไลฟ์ไม่เป็นเนาะ ก็ง่ายๆตามนี้เลยนะครับ ข้อต่อมาเนี่ยบอกว่าทีมงานสำคัญเสมอต้องเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ถูกต้องเลยครับ แล้วก็ข้อต่อมาก็บอกความสามารถของบริษัทอยู่ที่ความสามารถของทีม อันนี้ก็ดีครับ ทีมงานเราไม่ว่าจะบริษัทหรือทีมงานการทำธุรกิจอะไรก็ตามก็สำคัญหมดเลยนะครับ ต่อมาก็บอกว่าช่วงแรกของการทำธุรกิจกำไรอาจไม่ได้มาจากตัวเงิน แต่มาจากมิตรภาพที่งอกเงยระหว่างเรากับลูกค้า เพื่อนร่วม ถึงคู่แข่งขันวงการธุรกิจเดียวกัน ก็ถูกต้องครับ งานอย่างเอาอย่างง่ายๆอย่างธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปเนี่ยก็บอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยเงินแทบจะไม่ได้เลยนะครับ มันค่อยๆไต่เต้าไปมันเหมือนเรากำลังต่อท่อน้ำอะเนาะช่วงการต่อท่อน้ำเราอาจจะยังไม่ได้ใช้น้ำแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต่อเสร็จเราก็ไม่ต้องต่ออีกเลย แล้วน้ำนั้นก็จะไหลให้เราตลอดเออช่วงแรกๆเงินน้อยนะครับ แต่ทำเสร็จปุ๊บเงินเยอะเวลาก็จะมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจผมนะ ต่อมาเขาบอกว่าคู่แข่งในธุรกิจก็คือเพื่อนร่วมธุรกิจ เพราะฉะนั้นมิตรภาพสำคัญกว่าเสมอ จริงครับ ปกติเนี่ยเวลาทำคนเดียวไม่มีคู่แข่งขันเนี่ย มักจะเฉยชา แต่วันใดวันหนึ่งที่มี สายงานอื่น หรือว่าทีมงานอื่น หรือคู่แข่งขันเข้ามาแข่งขันเนี่ยความกระตือรือร้นมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะ แต่ก็ถือว่าเป็นในภาพที่ดีขึ้นนะครับ เงินก็สำคัญแต่ก็ไม่สำคัญเท่ากับความน่าเชื่อถือ ใช่ครับ ความน่าเชื่อถือนะ และคุณภาพของงานดังนั้น เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ โอ้โห ข้อนี้โดนใจมากเลยอ่ะ ผมมีความมั่นใจมากเลยนะ ประธานบอกว่าเสียหน้าไม่เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เนี่ย อันนี้คือพี่ๆน่าจะมั่นใจมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดมาร่วมธุรกิจกับเรา ทีนี้เขาบอกว่าทำงานอย่างมืออาชีพ มืออาชีพคือทำงานที่ไม่อยากทำในเวลาที่เราไม่อยากทำนี่ก็แปลว่างานที่เราไม่อยากทำเราต้องลุกมาทำ เพราะคนส่วนใหญ่อยากทำแค่งานที่อยากทำในเวลาที่อยากทำเท่านั้น เออ ก็ถูกต้องอะครับ คือไม่อยากทำก็ไม่อยากทำ แต่มืออาชีพต้องอยากทำในสิ่งที่ไม่อยากทำอะอะไรก็ตามที่ทำไม่เป็นเนาะ อะไรก็ตามที่ไม่กล้าก็คงจะต้องกล้า เพราะเราจะได้ก้าวไปสู่คำว่ามืออาชีพ เมื่อลงสนามธุรกิจแล้วไม่มีคำว่ามือสมัครเล่น ก็แปลว่าจะต้องเป็นมืออาชีพเท่านั้น แปลว่าวันนี้ลงทุนไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนาะ ไม่ว่าจะธุรกิจขายของนู่นนี่ คุณก็ต้องเป็นมืออาชีพทุกครั้ง สุดยอดไหมวิสัยทัศน์ของเราของผู้บริหารเรานะครับ อันนี้บอกว่าอยากมี output ต้องใส่ input สมการของผมคือ input สี่ เท่ากับ output หนึ่ง เช่นอยากเขียนบทความหนึ่งหน้าต้องมีข้อมูลอย่างน้อยอย่างต่ำสี่หน้า ดังนั้นจึง หิวกระหายในข้อมูลและความรู้ ก็เปรียบเสมือนคนทั่วไปที่เป็นนักธุรกิจเขาจะอ่านหนังสือเยอะๆครับ แต่พออ่านเป็นเล่มเนี่ยสรุปมาแค่หน้าเดียวทำให้ผู้ที่ไม่ได้อ่านเนี่ยเข้าใจในหนังสือเล่มนั้น มากขึ้น นี่สุดยอดเนาะ แต่เราเราเองก็ไม่ค่อยได้อ่านหนังสืออยู่ดีครับ แต่เขาอ่านหนังสือเยอะนะ ข้อต่อมาบอกว่าสิ่งที่แน่นอนคือการเปลี่ยนแปลง จงเรียนรู้ในการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ถูกต้องครับ ปัจจุบันเนี่ย โลกได้เข้าสู่นวัตกรรมเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น อย่างบล็อกเชน คริปโต หรืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ โลกเปลี่ยนไป ถ้าวันนี้ใครก็ตามไม่ปรับตัวเอง สุดท้ายคุณก็จะถูกสังคมปรับ แต่สิ่งที่สำคัญคือตัวเราก็ตามใครไม่ทันเหมือนกัน เขาเรียกว่าตกเทรนนะครับ ต่อมาเขาบอกอุปสรรคมาพร้อมกับโอกาสเสมอ เมื่อใดก็ตามที่มีปัญหาหนักๆ แสดงว่าเรากำลังเติบโต และถ้าไม่เติบโตก็ไม่เจอปัญหา ก็จริงอะครับ ผมว่าอาชีพทุกอย่างมีปัญหาเหมือนกันหมดเลยนะ ดังนั้นวันนี้ใครก็ตามที่อยากจะเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราก็บอกปัญหาเนี่ยหนูไม่อยากเจอปัญหา ก็แปลว่าคุณก็ไม่อยากจะก้าวเป็นมนุษย์เงินล้าน คุณไม่อยากจะปลดหนี้ คุณไม่อยากจะมีชีวิตดีขึ้น แต่การเข้ามามันก็ต้องเจอปัญหาครับ ปัญหาของเราก็เหมือนปัญหาอาชีพทั่วไปนะ แต่ความสำเร็จของเราไม่เหมือนอาชีพทั่วไปสิ ผมว่าปัญหาของเราเหมือนอาชีพทั่วไป แต่ความสำเร็จของเราไม่เหมือนอาชีพทั่วไป เพราะอาชีพของเราเวลาสำเร็จแล้วเนี่ย มันได้เงินเยอะครับ และมันก็สบายด้วยนะ อ่า ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ งานสำคัญครอบครัวและสุขภาพก็สำคัญเช่นกัน ดังนั้นต้อง balance กัน ก็แปลว่าถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเราได้เงินเยอะแต่เราไม่ได้พักผ่อน สุขภาพเราก็พัง เราไม่มีเวลาให้ครอบครัวก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เงินก็สำคัญอยู่ครับ แต่ถ้าวันนี้เราได้ทั้งเงิน ได้ทั้งเวลา ได้ทั้งสุขภาพเนี่ย อันนี้สำคัญ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเครื่องมือที่ท่านทำหรืออาชีพที่ท่านทำเนี่ยมันตอบโจทย์หรือยัง ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมว่ามันเป็นเรื่องราวที่พี่ก้องสรุปมา เขาเรียกว่าประสบการณ์เนาะ มีคนนำมาเผยแผ่ในเพจของอายุน้อยล้าน ผมก็เลยหยิบยกมาให้ หลายคนรู้จักพี่ก้อง แต่อยากจะรู้ให้มันลึกขึ้นว่าแนวความคิดเขาเป็นยังไง ผมเชื่อว่าถ้าเกิดฟังคลิปนี้จนจบแล้วพี่จะมองออกว่า โอ้โห ประธานบริษัทเป็นแบบนี้เลยเหรอ แล้วเป็นบุคคลที่มีตัวตนในสังคมโลกของหน้าจอทีวีนะ เป็นเจ้าของรายการด้วยนะครับ เป็นพิธีกรด้วย จะบอกว่าเราก็โชคดีนะครับ สุดท้ายพี่ก้องบอกว่าผมเชื่อว่าทุกคนในโลกสามารถสำเร็จได้ ถ้าเราใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง และเครื่องมือที่ว่านี้ผมเชื่อว่ามันคืออินดีม เห็นไหม เขาก็เลยมาเป็นประธานเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทอินดีมร่วมๆกับผู้บริหารหลายท่านด้วยกันนะเนาะ แต่พี่ก้องเป็นประธานบริษัทนั่นเองครับ ถ้าวันนี้เราเข้ามาแล้วเราสามารถใช้เครื่องมือนี้ได้ถูกต้อง เราก็สามารถสำเร็จได้เช่นกันครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้ามาแล้วเราไม่สำเร็จ ก็แปลว่าเราใช้เครื่องมือนี้ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ หรือว่าเราอาจจะใช้เครื่องมือนี้ไม่เป็นก็ได้ ก็มีโจทย์แค่นี้เองนะครับ และวันนี้ผมก็โชคดีครับที่เจอเครื่องมือสร้างเงินหรือเรียกว่าโอกาส มันก็คือธุรกิจอินดีมนั่นเองครับ คลิปนี้น่าจะเป็นองค์ประกอบสำคัญเนาะ ผมเองไม่ได้มีข้อมูลอื่นใดเลยครับในการตัดสินใจเข้ามาร่วมกับธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ป แต่วันนี้พี่ๆทุกคนเข้ามาในปี สองพันหกสิบห้า มีองค์ประกอบมากมายที่จะเข้ามาร่วมครับ ถ้าพี่คิดว่าธุรกิจนี้ดี พี่ก็ตัดสินใจได้เลยครับ ว่าพี่จะเข้ามาร่วม แต่การเข้ามาครั้งแรกก็ไม่ได้บอกว่าจะทำเป็น ก็คงต้องศึกษาเนาะ เรามีเครื่องมือ เรามีเรื่องราวของการลงไปทำ แล้วการลงไปทำเนี่ย พี่ก็จะได้ประสบการณ์ แต่การที่ประสบการณ์ที่แต่ละคนได้เนี่ย มันก็ไม่สามารถถ่ายทอดกันได้ ก็คงจะต้องลงภาคสนาม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อมันมีคนทำได้ครับ ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็ทำได้เช่นกัน แล้วถ้าเกิดวันนี้บางคนบอกว่าเจอธุรกิจดีแล้ว แต่ว่าพี่ก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ พี่จะทำดีไหม ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ถ้าวันนี้พี่ พี่รู้ว่ามันดีแล้วพี่อาจจะมองข้ามมันไปไม่ทำ แต่ทีนี้ก็ลองมานั่งดูว่า ตอนนี้สถานการณ์ในครอบครัวและสถานการณ์ทางการเงินของเราเป็นยังไงบ้าง เช่น ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างในโลกใบนี้เลย เราอยู่เหมือนเดิม ทำอาชีพเดิมๆ สุดท้ายบ้านรถ หรือว่าอะไรก็ตามที่พี่อาจจะมีอยู่ มันอาจจะพังไป แต่ตอนนี้มันยังไม่พังนะ มันกำลังจะพัง ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ผมแนะนำว่าเข้ามาเถอะครับ อย่าไปรอเลย ถ้ารอให้มันพัง จะให้มันพังก่อนแล้วเข้ามา มันอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสนะ มันอาจจะกดดันมาก ดังนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดไม่มีทางเลือกจริงๆอ่ะ อินดีมก็คือทางเลือกและทางรอดครับ ผมเองยังต้องการสร้างทีม ผมพร้อมที่จะสร้างคนที่ต้องการความสำเร็จ ถ้าพี่พร้อมที่จะเข้ามาร่วมทีมกับผมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่าง สอบถามเพิ่มเติมรายละเอียด ถ้าพร้อมที่อยากจะสำเร็จ ความสำเร็จก็จะเป็นของพี่ครับ สวัสดีครับ